อ้ายเกิก ชาแนล
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันแล้วครับช่องบ่าวเกิก Channel นะครับมื้อนี้ครับบ่าวเกิกมาหา คุณตานะครับเพิ่นอยู่ หนองหญ้าเขานกนะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นมีหยังแหน่นะครับผมมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ คือเก่าครับไปเลยคุณตาครับเฮ็ดหยังน้อเนี่ยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
กำลังทำความสะอาดรถครับเพราะว่า ไปปรับพื้นที่สิปลูกผักปลูกหยังมาก็เลยมาจอดทำความสะอาดครับผม
อ๋อเนี่ยพี่น้องรถไถแล้วครับเรามาแต่ไถให้ครับ เอาตาเป็นผู้ใดครับแนะนำให้พี่น้องเพิ่น รู้นะครับ
ครับผมนายวิธานพลธรรมครับ ก็เป็นเกษตรกรตัวอย่างพร้อมครับแล้วก็เป็นปราชญ์ ชาวบ้านพร้อมครับแล้วก็เป็นสัตวแพทย์อาสาของหมู่บ้านเขาแล้วก็เป็น อาสาสมัครผสมเทียมของเพชรบูรณ์นะครับผม แล้วก็ทำไร่นาสวนผสมพร้อมครับนี่ครับของผมครับ
อ๋อ ครับ เมื่อนี้ก็สิขออนุญาตนะครับคุณตาชานเนาะครับเนาะ
ครับหมอชาน
ครับหมอชานครับคุณหมอชานสิพาพี่น้องครับไปย่างเบิงไร่นาสวนผสมเนาะครับเนาะว่ามีอย่างแหน่
อันนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับ โดยเฉพาะ
ครับ
แสงอาทิตย์ตัวนี้เนี่ย ฝนตกแดดออกได้เบิดครับทำเองครับผมลูกซ้ายเป็นคนเฮ็ดให้ครับเฮ็ดเองครับใส่ได้ทุกระบบครับพี่ไหนทั้งไฟฟ้าทั้งแสงอาทิตย์ได้เบิดครับผม
อ๋อ ครับ อ๋อ อืมเราเฮ็ดเองครับพี่น้องนะครับ
เฮ็ดครับเฮ็ดเองลูกซ้ายเฮ็ดเองครับเฮ็ดเองเบิดครับ
ครับ ครับอันนี้ก็สิไปพุ่นเนาะครับเนาะหรือทั้งสาพุ่นนะครับ
แล้ว ก็เบิ่ง ตอนนี้กำลังใส่
นี่ครับพี่น้องครับ
ออกซิเจนให้ปลาอยู่ครับนี่เป็นแสงอาทิตย์ราคาถือความครับ
นะครับ ครับอันนี้คือสูบน้ำในสานะครับเนาะแล้วก็ปล่อยลงสา
ครับ ปล่อยลงสระเหมือนน้ำวนนะครับบ่ไปใส่วนอยู่นี่ตลอด24
อ๋อครับคือเติม
ออกซิเจนให้ปลาเป็นมะละกอครับผมมะละกอพันธุ์ดีครับจาก
ออกซิเจน
ปากช่องครับผม
อ๋อ
มะละกอพันธุ์ดีแล้วก็กล้วย
เนี่ยครับพี่น้องมากอแล้วครับ
ครับออกลูกตลอด24ครับ ระบบน้ำหยดน้ำอย่างนะสปริงเกอร์มีเบิดครับ
นะครับ ครับ
ได้เบิดทุกรูปแบบครับนี่
ครับ
ผู้ใดอยากมาเบิ้งอยากมาเอาพันธุ์ก็ยินดีต้อนรับครับ
อืม
มะเขือพวงแล้วก็ดอกแคบ้านนะครับ แล้วก็ดอกอัญชันมาครับนี่
อืม ครับ
เนาะ
ครับ
ต้น ครับนี่เป็นกล้วยปทุมธานีหนึ่งครับเนี่ยกล้วยครับเนี่ยขยายกำลังเริ่มขยายอยู่ครับ
อืม
ปทุมธานีหนึ่งครับพันธุ์ใหม่ครับ กล้วยน้ำว้าปทุมธานีหนึ่งส่งมาจากปทุมธานีครับผม
อืมเนี่ยพี่น้องกล้วยน้ำว้าปทุมธานีแล้วครับ
ครับบ่แม่นน้ำว้าพื้นบ้านเขาก็เป็นกล้วยน้ำว้าปทุมธานีหนึ่งครับสูต
อืม
รลูกผสมใหม่ครับผม
ครับ
มาชมต้นใหญ่ๆมันก็มีหลายอยู่ครับ
ลูกผสมไหมครับ ครับ อันนี้ก็อัญชันเนาะครับเนาะ อัญชัน
นี่ก็เป็น นี่แหละครับกล้วยพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งครับในกำลัง ออกดอกออกลูกแล้วก็มีครับมันเริ่มไปเรื่อยๆครับเนี่ย
อืม
ออกลูกแล้วก็มีครับ
นี่ครับ
นั่นนี่หนานเฉาเวยครับเนี่ยพี่น้องคงที่หัวใจอยู่ครับเนี่ย สมุนไพรครับหนานเฉาเวย
อืม
หรือคันภาษาบ้านเขาเอิ้นปลาซาเหงาครับ คันภาษามาจากประเทศเขาหนานเฉาเวยครับ
อ๋อ ครับเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังเนาะครับเนี่ย
เอาไปต้มพวกไอ้เศษเย็นบดีแล้วก็พวกเบาหวานนะครับผม
อ๋อ
พวกนี้ครับหนานเฉาเวย
คือรักษาโรคกันบ่ครับ
ครับรักษาโรคครับพวกนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับเป็นพันธุ์มะละกอครับที่สะสมไว้ครับ พันธุ์มะละกอ
พันธุ์อหย่างครับ
ไอ้ปากช่องหนึ่งครับปากช่องหนึ่ง
อ๋อปากช่องหนึ่งครับพี่น้องนะปากกอปากช่องหนึ่งแล้วครับ
นี่ครับ นี่ครับกำลังออกตกเคี้ยแล้วครับตัวนี้
เบิ่งกล้วยแล้วพี่น้องนะครับ
ปทุมธานีหนึ่งครับนี่ บอบให้ลูกหน่วยเงาครับ
ครับ
ปทุมธานีหนึ่งครับผม
ปทุมธานีหนึ่งนะครับเนาะ
ครับปทุมธานีหนึ่ง ครับให้ลูก
แต่ว่า หน่วยมันคือกล้
คือกล้วยหอม
วยหอมเนาะครับเนาะ
แต่บอแมนครับอันนี้ปทุมธานีหนึ่งครับ
อ๋อนี่พี่น้อง
ครับ
ปทุมธานีหนึ่งครับเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับกล้วยน้ำว้าบ้านเขาแต่ว่าบ่หากเป็นพันธุ์ลูกผสมมาไม่จากศูนย์จังหวัดปทุมธานีครับดูมะนาวแป้นครับอันนี้เนาะ
อ๋อ ครับ
มะนาวแป้นครับครบวงจร มะนาวแป้นปลูกมาได้3 ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ
แจกพี่แจกน้องแล้วก็พี่น้องอยากได้ก็มาเอาไปกินแล้วก็ แจกพันธุ์ฟรีพร้อมครับ
เรามีพันธุ์ให้ฟรีพร้อมพี่น้อง
มะนาวแป้นครับ
ครับ
แล้วก็ลูกมันเอาไปใส่แก้วใส่ยังเอาไปตำส้มกับมาเอาเลยเพราะมันหลายๆครับ ระบบน้ำกับสปริงเกอร์บดครับผสมผสาน
นี่ครับ ครับ
พื้นบ้านกับเทคโนโลยีใหม่ๆครับผม
นี่ครับ
มะนาวแป้นครับ
มะนาวแป้นนะครับพี่น้องครับ
ระบบน้ำระบบอย่างเนี้ยฝนตกแดดออกบ่เกี่ยวครับได้เบิดครับอยู่นี่ครบวงจร
อ๋อ
มาชมเรื่อยๆครับ
นี่ครับพี่น้อง
นี่ก็เป็นองุ่นครับองุ่นมันก็ ไม่อยากดีปานใดครับองุ่นนะ
อ๋อแล้วมีองุ่นพร้อมครับ
มีองุ่นพวกแบบนี้นี่ไม่อยากดีปานใดครับมันจะ บ่ขึ้นปานใดครับแต่ปลูกได้อยู่ครับนี่องุ่นครับ
นะครับ
แถวนี้เป็นองุ่นครับผม
เรากำลัง
กำลังสะสมครับกำลังเริ่มองุ่นครับ
หัด ครับ กำลังเริ่มทดลองนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
องุ่น
ต้นองุ่น
เพราะว่าระบบทุกอย่างนี่เป็นผสมผสานเบิดครับ
ครับ
อันนี้ลูกท้อครับลูกท้อที่หวานๆที่กับเขานะครับ กำลัง สะสมไว้ครับลูกท้อครับเนี่ย ลูกท้อครับ
นี่ครับลูกท่อ
ต้นลูกท้อ
ปลูกได้จากปีแล้วครับเนี่ยจากเดือนแล้ว
ได้ปี6 เดือนครับ
อ๋อ
แต่มันใกล้ๆจะเป็นแบบโบราณบ้านเขากับเราเอา เทคโนโลยีใหม่ๆมาใส่น้ำครับผมเพราะว่าลูกสายเฮ็ดครับ
อ๋อ ครับ
ลูกสายผมเป็นนายช่างเขาเฮ็ดได้ครับผม
ครับ
ผมก็ดูแลเขาแล้วก็ย้ำนะผมก็ออกพื้นที่แน่เฮ็ดงานฉีดหวานฉีดยาหมูไม้งวยควาย เฮ็ดไปตามหน้าที่ผมนะครับแล้วผมเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงน้ำครับผม
ครับ
แล้วผมไปจบหลักสูตรมาจากมหาวิทยาลัยไทยอีสานคืนถิ่นอยู่อำเภอแวงน้อยครับของพ่อบุญเต็มชัยละครับผมไปฝึกอยู่7 มื้อครับสมัยปี 58 59ครับ
อ๋อ ครับ
ได้เรียนรู้มาแล้วก็มาเฮ็ดให้ลูกเฮ็ดให้อย่างที่กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับมีเบิดอยู่นะ
ครับ
ถนนหนทางสบายครับหน่อไม้ไผ่หวานหรือว่าภาษาจีนเขาเอิ้นหน่อไม้กิมซุงนะครับผมปีนี้ได้150หน่อครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เก็บไปเบิดแล้วมันก็ยังถ้าเบิดฝนเพิ่นก็เดี๋ยวน้ำขึ้นมันได้กินอีกทันทีครับกินตลอดปีครับ
อืม
แต่คันฝนเร่งมันก็บ่ออกเพราะว่า มันต้องการน้ำบ่หลายครับเนี่ย
ครับ
ครับ
อันนี้คือก่อเดียวนะครับเดี๋ยวนะ
ก่อเดียวได้150หน่อครับปีนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับก่อเดียวครับผมพันกิมซุงหน่อไม้หวานครับผม แล้วก็ปลูกง่ายๆครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับกิ่งมันมาตัดเอาไปซ้ำกับซ้ำไปจากอาทิตย์2อาทิตย์ก็ติดปลูกได้เลยครับ
นี่ครับพี่น้อง อืม
อันนี้ถัดมาก็เป็นไร่นาสวนผสมครับ
ครับ
เขานาปีครับกค1กค6ครับแล้วก็ พ่นเป็นอ้อยแปลงใหญ่ครับผม เดี๋ยวไปอ้อยแปลงใหญ่
อ๋อ แม่นกำลังออกฮวงบ่ครับเนี่ยครับ
ครับกำลังออกหวงก็มีครับแล้วก็ปลาก็มีครับปลาก็ปล่อยในนี่พร้อมครับปล่อยกลมกลืนธรรมชาติครับ
อ๋อ นะครับพี่น้องเขาเรากำลังออกฮวงนะครับ
ครับกลมกลืนธรรมชาติเลยครับปลาก็มีในนี่ครับผม
ครับ นี่ครับข้างล่างแล้วก็เลี้ยงปลานะครับ
ครับข้างล่างนั้นอ้อยแปลงไงครับ
นะครับ เอาแต่ว่าคือออกฮวงไว้นะครับ
มันอันนี้ผสมผสานกันครับผม
อ๋อเนี่ยพี่น้องเขาเราออกฮวงแล้วครับ
ออกหลายแล้วครับผสมผสานกันระหว่างกอคอกับไปเข่า
ครับ
ปี
อืม
ผสมผสานกันเพราะว่าเขาเฮ็ดทุกรูปแบบครับ
นี่เลยครับ อันนี้ จากไรเนี่ยครับเนี่ย
เฉพาะเขานี่2
เฉพาะเขา
ไร่ครับ
อ๋อ
เขานี่2 ไร่แล้วก็อ้อยอีก2 ไร่ครับ
อ๋อ
ด้านนั้นครับอ้อย
ครับแต่ถัดไปเทิงๆนะครับจะเป็นอ้อย2 ไร่ครับ
งามพร้อมครับรถไถแลนได้เลยครับลองมันได้แล้วลองเฮ็ดเองทำเอง
อืม
เฮ็ดเองเบิดครับอุปกรณ์ของเจ้าของเบิดลงทุนเองเบิด
ครับ
บ่ได้จ้างครับใส่ความสามารถเจ้าของเองเบิด
นะครับ คืออ้อยนี่ครับแล้วก็เฮ็ดเองครับพันธุ์หยังครับอ้อยนะครับ
ขอนแก่น3ครับ
อ๋ออ้อยขอนแก่น 3ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น ขนุนและมังมี่บ้านเขาเนี่ยแหละครับแล้วก็กล้วยอ้อมสาเลยครับเป็นกล้วย พันธุ์ปทุมธานีหนึ่งเบิดแหละครับบักมี่กับบักมี่
อืม
ไอ้บักมี่หนังอย่างดีนะครับนี่ของแท้แล้วครับมีมะม่วงมีข่า
ครับ
มี
อันนี้เราก็เพิ่งเอาปลูกเนาะครับเนาะปลูกปีนี้บ่ครับเนี่ย
ครับผมเพิ่งปลูกปีนี้ครับ
อ๋อ
แต่บางม่วงเนี่ยปลูกปีนี้ได้กินพร้อมกับมากันมะม่วงไอ้ พันธุ์ดังๆพันธุ์หนองแสงนะครับ หนองแสงเนี่ยพันธุ์หนองแสงได้กินเลยครับ
นี่ครับ อันนี้มะม่วงพันธุ์หนองแซงครับพี่น้องเนี่ย
เนี่ยได้กินแล้ว
อันนี้คือเป็นหน่วยแล้วบ่ครับ
เป็นหน่วยแล้วครับปีนี้ได้ ต้นละ10 กว่าหน่วยอยู่ น้อยๆสิก็ได้ดีอยู่ครับ
อืม ครับ หนองแซง นี่ครับ ปลูกปีเดียวก็ได้เป็นหน่วยแล้วเนาะครับมะม่วง
ครับเป็นหน่วยแล้วครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าครับพี่น้องนะครับ
ครับมีอันนี้เป็นส่วนย่อยส่วนไหลพุ่นครับ
ครับ นี่ครับ ต้นข่า
มีเบิดทุกอย่าง
ครับ
เอาบ่
เราปลูกแบบผสมผสานนะครับเนาะ
ผสมผสานเบิดทุกอย่างครับเฮ็ด
ครับ
ทุกอย่างแล้วก็บ่ได้ใส่สารเคมีครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่เฮ็ดส่วนตัวเบิดครับผม นำมาเคี่ยวผ้ากับแม่บ้านผมเฮ็ดครับแม่ปราณีพลทำเป็นคนเฮ็ดเองครับนำมาเคี่ยวผ้าครับ
อืม ครับ
คือแม่บ้านก็เป็นอสมแล้วก็เป็นอบรมมาหลายอันนี้เป็นสาบ่อปลาครับงานด้านประมงด้านปศุสัตว์ครับมีปลาดุกบิ๊กอุยรัสเซีย ยีปลานิลหมันแล้วก็ มีกระสังพร้อมนะครับเพราะว่าบัดนี้ในกระสังไงขายเบิดแล้วก็เลยเอาไว้ในสาครับ
อืม
ยี่สกเทศก็มีครับ
ครับ
ปลายี่สกเทศก็หลายครับพี่เลย
นี่ครับ
ครบวงจรครับเรื่องปลานะครับ
ครับ
แล้วก็มีกระชังพร้อมแล้วก็ขายเบิดครับซุ้มกระชังไงผมขายเบิดปีนี้ขายได้เงินหมื่นกว่าบาทครับ
อืม
ในกระชังไงเนี่ยมัน600กว่าตัวครับผม
ครับนี่ครับคือเราเห็ดเป็นกระชังนะครับเนาะ
กระชัง
ครับ
เฮ็ดแล้วก็
นี่ครับ
ขายบ่คู่กันลังเที่ยวมันก็แจกให้พี่น้องกินฟรีครับ
ครับ
เพื่อเขาเฮ็ดแบบให้เลี้ยงลูกนี่เป็นหม่องพักของผมครับของหมอชานครับพี่น้องอยู่แบบง่ายๆพื้นบ้านครับมีหอดน้ำแร่กินครับอยู่แบบง่ายๆพื้นบ้านครับ อยู่แบบเบิร์ดๆครับเนี่ย
อืม ครับ
มีสองหลังครับผม
ครับอันนี้ก็มอง
มีอุปกรณ์ทุกอย่างพี่น้องมาคือเป็นครัวหนึ่งเลยครับพี่เนี่ย
ครับ
เฮ็ดกินได้เบิดครับตู้หยอกตู้เย็น พัดลมโทรทัศน์
ครับ
ห้องครัวห้องหยังห้องน้ำมีหยังมีเบิด อันนี้เป็น
คือ
จักรยานคู่ใจครับออกกำลังกายครับผมเนี่ย
ครับ ผู้ใดที่มาหาก็ยินดีต้อนรับนะครับเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับมีนี่เป็นเครื่องพ่น ปุ๋ยสารเคมีแต่ว่ามันสารเคมีครับแบบสารชีวภาพครับเป็นเครื่องพ่นครับ
อืม
เฮ็ดส่วนตัวครับผม
ครับ
มีผู้ใดมาอยากมายังผมยินดีต้อนรับมีครบวงจรมีน้ำจะได้กิน มีอาหารฝากมี
ครับ
ข้าวให้กินแล้วก็มีผลไม้และไม่ฝากครับโดยเฉพาะบักนาวนะครับแจกฟรีๆไปเลยมื้อนี้กับผมก็ดีให้หัวหน้านงไปเกลื่อนไปทงครับเนี่ยครับอันนี้เป็น
อืม
หม่องควบคุมระบบไฟในฟาร์มในสวนเศรษฐกิจพอเพียงของผมนะครับ
ครับ
มันมีระบบน้ำแสงอาทิตย์ระบบไฟฟ้าหดต้นไม้ เอาน้ำลงให้ปลาออกซิเจนแสงสว่างทุกอย่างรวมอยู่หม่องนี้หม่องเดียวครับกดหม่องเดียวแล้วเลยครับผม
อืม ครับคือเป็นตู้ control เนาะครับเนาะ
ครับเป็นตู้ control ครับควบคุมอยู่หม่องเดียวครับลูกไส้เฮ็ดให้ครับถ้าผู้ใดสนใจลูกไส้ผมก็เฮ็ดให้ได้ครับเรื่องระบบเทคโนโลยีผสมผสานกับ
อ๋อครับ
ธรรมชาติครับส่วนมากสิเอา ธรรมชาติมากับระบบเทคโนโลยีมาประกอบกันครับเฮ็ดได้เบิดลูกไส้ครับ
อืมครับ
ครับไฮไลท์ของงานอยู่หม่องนี้ครับบัดนี้ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ครับใส่แสงอาทิตย์ก็ได้ใส่ไฟฟ้าได้ครับ ยิงไปใส่ตัวนั้นครับเวลาจับแมงครับจับแมงดาเวลาจับแมงจีซ้อนอย่างหรือว่า แมงทุกอย่างที่เขากินได้นะครับ ยิงสปอตไลท์ตัวนี้ไปใส่ครับไปใส่
อืม
ที่เหลี่ยมๆนี่นะครับ นี่เป็นนั่งเก็บอะไรครับผม
อืม ครับ นี่ครับมันที่ซองไปใส่ นะครับ อันเหลี่ยมๆนะครับเห็นบอกนี่ครับที่ซองใส่ตัวนี้นะครับเนาะ
สองเพลงนี้ครับเดี๋ยวสปอตไลท์ยิงมาครับ
ครับ ไอ้จับดักแมลงบ่ครับดักแมงดาดักอหย่างเนี้ยครับ
ครับผม ดักพวกแมลงที่เขากินได้นะตากระตุงตากระแตนนะแม่นบ่ครับ
อ๋อดักแมลงที่กินได้นะครับ
ครับ
มันเป็นอาหารเนาะครับเนาะ
ตัวนี้เป็นเครื่องเทคโนโลยีต้นกำเนิดน้ำนาแล้งนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด12ไร่ครับพี่นะเนื้อที่ไร่นาสมผสมของผมนะ
ครับ
จะใส่ตัวนี้เบิดเลยครับได้เบิดทั้ง12ไร่ครับระบบน้ำนาแล้งครับพอสิ้นบ่บดฝนปุ๊บ
อืม ครับ
ก็จัดการเลยครับ
ครับก็คือสิดึงน้ำดูดน้ำจากสาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับหมุนเวียนเลยครับน้ำบ่ให้แห้งเพราะว่าน้ำแห้งปุ๊บแสงอาทิตย์ลงใส่ดึงขึ้นมาใส่ครับหนาแรงครับผม
อ๋อ ครับ
บ่ให้ขาดตอนครับ
ครับ ก็คือสิเอาระบบโซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ
ครับ
ดูดน้ำบาดาล ขึ้นเติมในสระเติมใส่สระครับ
แม่นครับ แล้วก็
แล้วเราก็สิเอาเนี่ยครับ
ซุ้มนี่ มอเตอร์ไฟฟ้าปั่นใส่ทุกที่ที่มันหนาแรงนะ
ครับ ก็สิเอาเนี่ยครับปั๊มน้ำนะครับ ส่งไป นะครับตามท่อนะครับ
ใส่สปริงเกอร์ได้เบิดครับทุกรอบอ้อมสาได้เบิดเลย
ครับ ส่งไปกับท่อนะครับเนาะ ไปน้ำท่อครับ
อันนี้เป็น
เป็นระบบสปริงเกอร์ครับพี่น้องครับ
ตะไคร้หอมครับ ตะไคร้หอมเป็นยาพวก ยายุพัฒนาครับแก้โรคไตเนี่ยแล้วก็สุดจุดสำคัญคือใบมันเนี่ยไล่ยุงครับไล่ยุงได้ใบมันตะไคร้หอมครับ
อ๋อ ครับ
ผู้ใดได้ก็มาแบ่งไปปลูกครับบ่หวงบ่สงวน
อ๋อครับ
เอาไว้พี่น้องแจกจ่ายกันไปครับ
ครับ
ครับนี่เป็นแปลงไงครับตะไคร้ครับปีกายแฟนผมก็ขายได้ เกือบพันนะครับตะไคร้ครับนี่ต้นยอครับลูกยอนะครับที่เพื่อนไปเฮ็ดยาเฮ็ดน้ำมานะครับ
อืม อ๋อ
ต้นยอครับหลายอยู่ครับ
ครับอันนี้ต้นยอนะครับเนาะครับอันนี้ก็จะเป็นบักพร้าวครับนะครับ
ข้าวน้ำหอมครับต้น
พร้าวน้ำหอมครับพี่น้อง
คือมีทุกอย่างนะครับผมมีทุกอย่างการเกษตร
ครับ ครับ มาปลูกนะครับแซมกันไว้นะครับเนาะ
มีทุกอย่างครับ
ครับ นี่ครับต้นบักพร้าวครับ อันนี้จากปีแล้วครับนี่ครับบักพร้าวเนี่ยครับ
มะพร้าวเนี่ยเพิ่งปลูกปีนี้ครับ
อืมแล้วปลูก
วันนั้นได้ 2 ปีแล้วครับใกล้ออกลูกแล้วครับนั่น
ครับอันนี้เราปลูกปีนี้ครับพี่น้องครับ
ปลูกปีนี้ครับอันนั้นใกล้จะออกลูกแล้วครับเนี่ยปี2
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ต้นใหญ่นะ
เดี๋ยวอันนั้นต้น2 ปีครับพี่น้องนะครับ
ใกล้ออกใกล้ได้ลูกผลกินแล้วครับ
อืม นี่ครับ
ปัญหาสำคัญก็คือน้ำนะครับผม ถ้าน้ำเขาดีนะเฮ็ดยังไงก็ได้ครับแล้วเขาต้องดูแลมันครับมีครบหมดทุกอย่างครับอยู่เนี่ย
ครับ
ครบวงจรเลยครับ
ครับปัจจัยหลักก็คือน้ำนะครับเนาะ
ครับน้ำต้องถึงครับน้ำเป็นแก้วมังกรครับก็กินไปแน่ยังไปแน่ก็ออกลูกบ่ทันมันออกบ่ทันครับ
ครับ
หลายก็เป็นแถวเลยเขาอ้อมสายอยู่นะครับ
ครับ
แก้วมังกรครับผมแม่บ้านผมปลูกไว้แล้วก็ อันนี้อ้อยมันอันนี้มันเป็นอ้อยนี่ด้วยครับมันเป็นอ้อย ทดสอบอ้อยหวานๆนะครับว่ามันอ้อยส่งโรงงานให้อ้อยหวานๆนะครับปลูกไว้จะกินน้ำมันนะครับ
อืม อ้อยคั้นน้ำไหมครับ
ครับอ้อยคั้นน้ำครับผม
อ๋อ
ปลูกโชว์ไว้ครับปลูกโชว์ไว้
ครับ
ครับ
นี่ครับ อ้อยคั้นน้ำครับพี่น้อง
ครับอันนี้เป็นเขาให้ครับเนี่ยอยู่ในบริเวณเดียวกันครับอยู่ในพื้นที่เดียวกันเขาให้เป็นเขาให้แบบของภาคเหนือนะครับ
ครับ
อายุการเก็บเกี่ยวกับแค่3 เดือนครับเนี่ย
ครับ
ยางงามเลยครับ2 ไร่ครับ กับบ่อสงวนลิขสิทธิ์ผู้ใดบ่เบิ่งมาเบิ่งอยากได้พันธุ์ก็มาขอครับช่วงเก็บเกี่ยวครับเนี่ย
อ๋อ ครับ
เป็นเขาให้ครับ
อันนี้เป็นเขาให้ครับพี่น้อง
แล้วก็อ้อยเป็นอ้อยพันธุ์ครับอันนี้ซุมนี้มันอ้อยไว้ขายอ้อยเฮ็ดพันธุ์ต่อไปครับ
อืม
นี่เป็นเขาให้ยางงามเลยครับเนี่ย
ครับ
น้ำหน่อยครับน้ำสำเร็จนึงก็ได้ละ
นี่ คือ ข้อดีของเขาให้นี่คือบ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับเนาะ
บ่ต้องใช้น้ำหลายครับบ่ฝนมาตกใส่เลยก็บ่เป็นหยังเขาสูบผ้าแล้วกันแล้วเลยครับ
อื
เป็นเขาที่แบบชาวเขาเขาเฮ็ดนะครับทั้งภาคเหนือทั้ง
ม
ไอ้เชียงใหม่สุโขทัยเพชรบูรณ์เขาเฮ็ดแบบเขาให้เขาภูนะครับผมเขาเช้าเขา
ครับ ครับ
บักหลายเลยครับ2 ไร่ครับ
ครับ
อย่างงามพร้อมครับเนี่ยมึงดูงาม
อืมนี่ครับ2 ไร่พี่น้อง
งามเลยครับเขาให้น้ำหน่อยครับบ่มีน้ำก็ได้ครับ
ครับ
เป็นเขาให้ครับ
ครับ มีปลาป่ะครับเนี่ยได้ปล่อยป่ะ
นี่คือกันครับมันก็มีน้ำมันกับป่ามันแลนมาเท่าที่ป่าผมมันหลายครับผม
อ๋อ
แลนมาเขาบ่ได้ห่วงห้ามเพราะว่าอยู่ในที่เขาเปิดเขาก็ปล่อยมันธรรมชาติยามนั้นเขาเก็บเกี่ยวเขาก็ได้เก็บปลากินพร้อมครับ
ครับ
เก็บเกี่ยวเขาแล้วก็ได้ปลากินพร้อมบ่ต้องไปเสียเงินซื้อ อาหารการกินยากนะครับผม
ครับ อืมนี่กำลังเขียวเลยพี่น้อง ระยะปลูก3 เดือนนะครับเนาะ
ครับ 3 เดือนครับเขาให้ วานเลยครับบ่ได้เนี่ยวานถิดวานถิ่มไปเลยครับขึ้นไว้เอง
เป็นนาไผ่นะครับเนาะบ้านเนาะ
ครับเป็นน้าผายน้าวานไปเลยวานแบบนี่เลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นอ้อยนะครับเนาะถัดมาอีกนะ
อ้อยพันธุ์ครับซึ่งอ้อยพันธุ์ครับไว้เดี๋ยวเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ปีหน้านะครับ
อ๋อนี่ครับอันนี้คือเราปลูกเป็นพันธุ์นะครับพี่น้อง
อ้อยพ่อพัน ธุ์ไว้ปีหน้าขยายพ่อ
ครับ แต่ว่าฟัง ที่พันธุ์ที่ไทยเบิ้งนะครับมันจะเป็นอ้อยที่ขายนะครับอ้อยขอนแก่นนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับอันนี้เราเฮ็ดเป็น
แต่ว่ามันมีหลายแปลงของพ่อหมอมีหลายแปลงแต่ว่าแปลงนี้เป็นแปลงดูงานศึกษางานได้ครับ
พันธุ์ครับ ครับ
แต่ว่าที่ปลูกอ้อยปลูกทุกอย่างมันมีหลายแปลงก็นี่ครับ
ครับ
แต่ว่าหมองนี้เป็น จุดที่ผมพักแล้วก็ดูแลได้ ตลอด24 ชั่วโมงเพราะผมพักอยู่นี่เลยครับผม
ครับ อันนี้ก็ต้องไปเฮ็ดเป็นพันธุ์นะพี่น้องนะครับพันธุ์แล้วก็ไว้ ศึกษาดูงานก็ได้ครับผู้ใดสิมาศึกษาการปลูกอ้อยครับวิธีปลูกอ้อยนะครับ
ครับแล้วก็วิธีเฮ็ดร่องด้วยรถเจ้าของเองเลย
ครับ
แบบใดแบบใดได้เบิดครับ
นี่ครับลำก็สิใหญ่อยู่ครับ อันนี้คือเป็นพันธุ์เนาะครับพันธุ์อ้อย ครับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ผมกับ พ่อหมอก็สิได้ ลาพี่น้องไปแล้วครับใจสิมาเบิ่งงานนะครับศึกษาดูงาน ครับ มาได้หม่องใดครับเนี่ยครับ
มาได้ ซอยข้างวัดป่ามีรถรับส่งเข้ามาเลยครับมีรถรับส่งรถซาเล้ง เข้ามาเลยครับถ้ามันทางยากมีรถรับส่งฟรีพร้อมครับ บ่ต้องยางครับรถผมมีรถรับส่งเข้ามาเบิ่งเลยครับ
ครับ
ถ้าทางมันยากถ้าทางมันง่ายกับรถปิกอัพรถเก๋งแล่นฮอดสวนผมเลยครับ
ครับ
ถ้าเบิดฝนนะ
ครับ
ถ้าเบิดฝนรถเก๋งรถอย่างแล่นได้ฮอดที่เลยครับฮอดที่พักเลย
ครับ
ฮอดสวนฮอดไร่เศรษฐกิจพอเพียงของผมเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็น หนองหญ้าขาวนกเนาะครับเนาะ
ครับน้องย่าเขานก
หนองหญ้าขาวนก
ไร่นาสวนผสมแม่ปราณีพลธรรมพ่อวิธานพลธรรม
ครับอาทิ้งเบอร์โทรให้พี่น้องเบิ่งจากรอบนะครับ
ครับก็ ผู้ใดอยากมาชมผู้ใดอยากมาติดต่ออย่างก็โทรมา 0812645856 หมอชาญเจ้าเก่าเปาบุญจิ้นครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ